สวัสดีนะครับวันนี้นะฮะคลิปนี้เราก็จะพามาทำแผนที่นะครับรอบบ้านระยะ สี่ กิโลเมตรนะครับว่าทำอย่างไรนะครับอันนี้ทำบนมือถือนะฮะก็ในมือถือของเราจะมีแอปที่ชื่อว่า Google Map หรือว่า Map ตรงนี้นะครับด้านล่างนี้นะตรงนี้นะครับแล้วก็เครื่องมือถือของคุณต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับเช่น สามจี สี่จี นะครับในการ ใช้งาน Google Map นะครับ เปิด Google Map ขึ้นมานะครับเพื่อขั้นตอนแรกเราจะหาตำแหน่ง จี พี เอส ของบ้านเราก่อนนะครับตรงนี้เราอยู่บ้านของเราเนาะโอเค ขั้นแรกนะครับขั้นแรกของ Google Map ให้กดปุ่มตัวนี้นะครับด้านขวามือนี่นะตัวรูปขาวๆนี่นะฮะ กดไปเลยนะครับเพื่อหาตำแหน่งล่าสุดนะครับหรือว่าตำแหน่งที่มันเป็น จี พี เอส ของบ้านเรานั่นเองนะครับเป็นตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดนะครับ ที่ควรที่จะเป็นไปได้นะฮะ แล้วเอานิ้วนะครับกดให้เป็นรูปหยดน้ำกลับหัวแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทราบว่าตำแหน่ง จี พี เอส ของบ้านเราเนี่ยประมาณนี้นะอ่านี่ประมาณบ้านของเรานะครับก็คือว่าอ่าถ้าเรากดแล้วเนี่ยมันจะเป็นตรวจสอบว่าตำแหน่ง จี พี เอส ของบ้านเราคืออะไรนะครับ ก็จะมีเลขขึ้นด้านบนนะครับเลขขึ้นด้านบนนะครับให้เราจดไว้นะครับ เลขชุดแรกเป็น latitude นะครับ เลขชุดแรกเป็น latitude นะครับเป็น จี พี เอส นะครับ latitude นะก็จดไว้นะครับอ่าเลขชุดที่สองนะครับ หลังคอมมาเป็น longitude นะครับก็จดไว้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ใช้กระดาษจดนะครับหรือว่าถ้าใครสะดวกจำก็ได้นะครับใครสะดวก copy ก็ได้นะครับโอเคเราได้ จี พี เอส ของบ้านของเราแล้วนะครับอันนี้คือ จี พี เอส ของบ้านของเราเวลา บอกเพื่อนว่าบ้านฉันเนี่ยอยู่ ตำแหน่งไหนนะครับก็บอก จี พี เอส ชุดนี้ไปก็ได้นะครับ latitude และ longitude นะครับโอเค จากนั้นนะฮะ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราจะไปสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม แอล มาก่อนนะครับ เค เอ็ม แอล หรือว่า Keyhole นะครับ Keyhole ของ Google Earth นะครับเอามาไว้วาดวงกลมบนแผนที่นะครับอ่าไปที่ Google นะครับค้นหาด้านบนว่า เค เอ็ม แอล for Earth นะครับ เค เอ็ม แอล นะครับ for Earth นะครับ สี่ แล้วก็ Earth นะครับ E A R T H นะฮะ E A R T H นะครับอ่าแล้วกดตรงนี้เลยอันบนนะครับ เค เอ็ม แอล for Earth นะฮะ กดแว่นขยายก็ได้หรือว่าไปก็ได้นะครับโอเค นี่ครับลิงก์แรกเลยนะครับ เค เอ็ม แอล นี่นะฮะตัวนี้นะครับ generator เนี่ยนะฮะ เว็บนี้เป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับจะใช้ในการสร้างรูปวงกลมนะครับหรือว่าวงกลมรัศมีรอบๆจุดที่ mark ไว้บนแผนที่นะครับหรือว่า latitude หรือ longitude หรือว่า จี พี เอส ของเราได้เองนะครับ ก่อนแรกนะครับอ่ะเราจะสร้างวงกลมนะครับมีรัศมีกี่กิโลล่ะเขาบอกว่าสี่กิโลใช่ไหมครับตามที่เขาบอกนะครับเงินดิจิตอลเนาะ จากเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นเลขสี่นะครับ แล้วติ๊กถูกตรงนี้นะครับ Auto Refresh ด้วยนะครับติ๊กกันใหม่นะครับติ๊กให้มันวาดรูปตลอดนะครับเวลาเราขยับแผนที่นะ อ่าแล้วบอกว่า latitude เท่าไหร่นะครับจากที่เลขเรา จดมานะครับก็กรอกไปนะครับ latitude นะครับอ่า longitude เท่าไหร่นะครับก็กรอกไปเหมือนกันนะครับ longitude เท่าไหร่ก็กรอกไปเหมือนกันนะฮะนี่นะครับกรอกให้ถูกนะจดมาก็จดให้ถูกนะครับคืออาจจะคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆไม่ว่ากันนะครับมันจะเป็นคลาดเคลื่อนประมาณสิบเมตรอะไรประมาณนี้นะครับวงวงอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับอ่ะแล้วก็วงกลมสีอะไรนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมไม่เปลี่ยนแล้วกันผมเป็นเลดนะครับแล้วก็ขนาดความหนาของวงกลมนะครับอ่าสองนะครับอันนี้ก็กดตกลงนะครับกด generate ก่อนนะครับแล้วก็กดตกลงนะเขาบอกว่าเก็บไฟล์ไว้ชื่อนี้นะครับ ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะโอเคกด ดาวน์โหลดนะครับด้านบนก็จะมีไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ เห็นไหมครับว่าเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในการสร้างไฟล์นะครับ สร้างไฟล์มาทำไมนะครับ เค เอ็ม แอล ไฟล์เป็นไฟล์ที่ใช้สร้างนะครับวงกลมบนแอปที่ชื่อว่า Google Earth นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะ ในขั้นตอนนี้เราจะไปโหลดแอปนะฮะ Google Earth มานะครับยังเครื่องมือถือของเรานะครับใครที่มีแล้วก็ไม่ต้องโหลดเพิ่มนะครับ Google Earth นะครับ เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับโหลด Google Earth นะครับ กดแว่นขยายนะครับแล้วทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นแอปฟรีของ Google นะครับใช้ฟรีนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่โปรนะครับเป็น Google Earth ปกตินะครับที่ไม่ใช่โปรนะ ก็มีฟังก์ชันในการ วาดรูปได้นะครับฟังก์ชันการวัดระยะได้นะครับรอสักครู่หนึ่งในการติดตั้งแอปนะฮะและการตรวจสอบ ไวรัสนะครับ โอเคถ้าขึ้นเปิดแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับหาไอคอนดูนะครับว่าไอคอนอยู่ตรงไหนนะ Google Map อยู่ตรงนี้นะครับ Google Earth มันโหลดมาล่าสุดนะมันอยู่ในหน้าน่าจะหน้าสุดท้ายนะครับนี่นะครับเขียนว่า Earth นะครับ กดเข้าไปนะครับ Google Earth นะครับ Google Earth ก็เป็นแผนที่ทั่วโลกนะครับ ซึ่งแอปที่เขาให้ฟรีเนี่ยมันจะไม่มีนะเรากดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ยอมรับให้ Google Earth เนี่ยใช้ตำแหน่งของเรานะครับขณะใช้แอปนะครับกดที่ขณะใช้แอปนะครับ เขาไปหาตำแหน่งมือถือของเราเนี่ยว่ามือถือของเราอยู่ตรงไหนนะครับบ้านของเราอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับอันนี้เราต้องอยู่บ้านของเราเนาะ ตำแหน่งอาจจะมีการคาดเคลื่อนนะครับอย่างเช่นตัวนี้มันคาดเคลื่อนไปคนละฝั่งถนนโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เราทำการกดที่สามขีดก่อนนะครับเราจะเปลี่ยนรูปแบบแผนที่นะครับให้แสดงทุกอย่างนะฮะตรงนี้นะครับให้แสดงทุกอย่างก่อนเพื่อให้มันแสดงว่า ร้านค้าที่ใกล้ที่สุดมีอะไรบ้างนะครับนะเห็นไหมจะมีแสดงร้านค้าบอกนะครับแสดงพวก แมนชั่นนะครับหรือว่าที่พักต่างๆนะครับรวมถึงร้านค้าที่เขาลงทะเบียนไว้กับ Google เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า แล้วก็เมื่อกี้เราทำไฟล์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม แอล ใช่ไหมครับให้เราไปกดหัวข้อโครงการนะครับ เพื่อทำการเปิดไฟล์นำเข้าไฟล์ เค เอ็ม แอล เข้ามานะครับกดที่นำเข้าไฟล์ เค เอ็ม แอล ครับเราจุดสามจุดนะครับแล้วก็เลือกหัวข้อดาวน์โหลดเนาะเมื่อกี้เราเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดอ่าแล้วก็เลือกหาดูนะครับว่าไฟล์อยู่ตรงไหน เค เอ็ม แอล เห็นไหม เค เอ็ม แอล นะครับกดที่ไฟล์ เค เอ็ม แอล ตัวนี้นะครับนี่นะ .เค เอ็ม แอล นะครับกดเลยครับปึ๊บ เขาก็จะสร้างรูปวงกลมมาให้เรานะครับรัศมี สี่ กิโลเมตรนะครับ จากนั้นเนี่ยเรากดตัวนี้นะครับรูปตาเนี่ยนะฮะแสดงว่าจุด center นะครับของวงกลมคืออะไรนะครับก็คือบ้านเรานั่นแหละพูดง่ายๆนะครับแล้วเราก็สามารถถ่างขยายแผนที่ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ถ่างขยายแผนที่ได้เลยว่ารัศมี สี่ กิโลเมตรเนี่ยร้านด้านใน วงกลมเนี่ยนะครับมีร้านอะไรบ้างนะครับที่เราจะสามารถวางแผนแล้วก็ไปเที่ยวหรือว่าไปซื้อของได้นะครับตามระยะ สี่ กิโลเมตรที่เขาบอกนะครับรัศมี สี่ กิโลเมตรนะครับโอเคนะครับก็ขยายดูแล้วกันนะครับว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับที่เราต้องการไปนะ